สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิได้พามาเบิ่งตลาดเช้าครับ ก็เริ่มก็ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าครับ เพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้วันที่ 30 พี่น้อง มื้ออื่นก็สิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยครับ มื้ออื่นส่งท้ายปีเก่าครับ 31 มื้ออื่นครับพี่น้อง ครับ เช้านี้ก็มาได้ถ่ายตลาดพี่น้องเฮาด้วยครับ ตลาดเช้าบ้านขามครับ ก็มีเสื้อผ้ามือสอง มีรองเท้าครับ รองเท้าเฮามีผู้หญิงผู้ชาย เด็กเล็กเด็กน้อย พ่อใหญ่แม่ใหญ่มีหมดครับ ราคาก็เป็นกันเองครับ ราคาก็ตามสินค้าครับ นี่ครับ มี 50 120 199 คู่ละ 100 ก็มีพี่น้อง ตลาดเช้าเฮาครับ มาทุกเช้าครับ เสื้อผ้ามือสองเฮาก็มีครับพี่น้อง เสื้อผ้าสวยๆ งามๆ นะครับ เช้านี้ครับพี่น้อง ตัวละ 95 ตัวละ 100 ครับ มีใหม่มีเก่าครับ
40 เท่าไหร่ 40
พุทราครับ พุทราครับ บักทันครับพี่น้อง บักทัน บักทัน พุทรา 40 บาทนี่ครับพี่น้อง บ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ กรอบๆ ครับ หวานๆ ตลาดเช้าบ้านขามครับ ของใหม่ๆ ทุกเช้าพี่น้อง ใหม่ๆ ทุกเช้า ฝากพี่น้องมาสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาทางนี้ก็เป็นหมวก เป็นถุงเท้า เป็นปลอกแขนครับ ของผู้น้อยผู้ใหญ่มีหมดพี่น้อง นี่ครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างหลายใส่พี่น้อง โอ้ นี่สวยๆ ครับ นี่ครับ ถุงเท้า ขายเป็นคู่แม่นบ่แม่ค้า
ใช่ค่ะ
คู่จักบาท
20 สามคู่ 50
20 บาทครับ ได้สิสนับสนุนแม่ค้าครับ เช้านี่ครับ เปิดให้เพิ่นพี่น้อง สนับสนุนให้เพิ่นเลยครับ
หลายๆ จะเห็นว่าหกก็มีผู้ใดเห็นหยังแต่หมูก็ต้นไม้หมูก็ปลูกก็ไม้ดอกไม้ประดับ
นี่ครับ ถุงเท้าเฮา
พี่สาวมันก็ปลูกด้วย ของอยู่ของกินเฮาก็ปลูก อ้าว เงินจะรวมอะ
ครับ นี่ถุงเท้าพี่น้อง คู่ละ 20 แม่นบ่
จ้า
เอามาสนับสนุนเปิดร้านให้สี่คู่ สี่คู่เอาสีดำสอง
สี่
สีดำสองสีขาวสอง
หกคู่ร้อยไหมคะ
หกคู่ร้อยเอาหกคู่มาเลยหกคู่ร้อยครับ
เอาแบบไรคะเอาถุงเท้านักเรียน
เอานี่สองเอานี่สอง
แม่จ้า
เอานี่สองซื้อไปร้านซะ
อ๋ออันนี้มัน 15 บาทค่ะ
15บ่
จากกัน20คือโซนนี้
ไอ้สี่เอาตัวนั้นมา
จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค้อนต่อยไหมคะแป๊บนึง
เช้านี้ก็สนับสนุนแม่ค้าก่อนเด้อครับเด้อเปิดร้านใหม่
จ้ะขอบคุณค่ะ
มันหมานมันหมาน
จ้ะ
มาแล้วต่อมาเพิ่นมาแต่โดนแล้ว
เฮงเฮงเฮง
นี่ครับซื้อมาแล้วครับหกคู่ร้อยพี่น้องถูกๆ
อันนี้ 30บาท หนูไม่ได้แจกอีหลี
เสื้อผ้าสวยๆงามๆเด้อครับเด้อ ผู้สนับสนุนเฮากำลังเลือกกันอยู่ครับผืนละ50ผืนละ100ครับ บ่แพงครับสองตัวร้อยก็มีพี่น้อง นะครับตลาดเช้าบ้านขาม ครับผู้สนับสนุนเฮากำลังมาครับ สวยๆงามๆครับ ครับปัจจุบันก็ร้านน้องฟ้าครับตับไก่ไส้กรอกปิ้งหมูครับฮอทดอกก็มี แหนมก็มีครับ หอมๆครับ แซ่บๆเลยครับตับไก่น้องฟ้าเนี่ยบ่คาวเด้อพี่น้อง บ่คาวครับ นะครับอร่อยอร่อยครับ มีข้าวเหนียวพร้อมครับ ปิ้งหมูก็แซ่บๆหอมๆเด้อครับเด้อ ฝากพี่น้องมาสนับสนุนด้วยน้องฟ้าครับตลาดเช้าบ้านขามครับ ตับไก่น้องฟ้านี่บ่คาวเด้อครับเด้อกินแล้วก็ติดใจครับ ทางนี้ก็ร้านแม่โจครับปลาแห้งครับ มีหน่อไม้หน่อมีครับปลาหมึกย่างปลาทูเค็มครับ ปลาทูเค็มปิ้งครับหอมๆครับกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง มีเนื้อแห้งครับเนื้อแห้งก็มีพี่น้องเนื้อแห้งก็มี หมูปิ้งทอดครับ ทอดย่างมีหมดพี่น้อง
ไป ไปสุรินทร์
ครับ
ก็เลยบ่ได้มาสั่ง
ตลาดเช้าพี่น้อง
เก็บทอดนั่นน่ะ
ผู้สนับสนุนเฮาก็กำลังมาครับ มื้อนี้วันที่ 30 ใกล้ปีใหม่พี่น้อง
มา ไข่ปิ้งให้แม่ไพ่จักสามไม้ดูบุ๋ม
ใกล้ปีใหม่ครับ
คือมาโซ่ฟรีแต่เช้าแท้ บ่อันมันบ่ได้เอา คันเอามันค่อยมา
ผู้สนับสนุนเฮากำลังมาเด้อครับพี่น้องเด้อ กำลังคึกคักครับ บักแตงไทยครับ มันก็มีพี่น้อง มันบ้านๆ ครับ
เพิ่นน่ะเพิ่นขาย FC
กุ้งครับ กุ้งสดครับ ถ้วยละ 20 ถ้วยละ 20 บาทครับ เออ ครับ ครับ ทุกเช้าครับ ทุกสดๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้ลูกค้าเฮากำลังแย่งกันอยู่ครับ
ตลาดนี้ละ
ถุงละ 20 บาทครับ 20 บาท 20 บาท
เอฟซีทางไหนจะว่าโหด
เออ
นะ แขนนะ
สดๆ ใหม่ๆ ทุกเช้าครับ แต่ว่าแม่ค้าคนเก่าอยู่ครับ เด้อว่ากุ้งใหม่ๆ ครับ
พุ่นน่ะ
แม่ค้าคนเก่า
ซาวเดียวก็อิ่มได้ค่ะซาวเดียวก็อิ่มได้
ครับ
กุ้งมาใหม่ๆ
มาทางนี้ครับ แคนตาลูปของแม่ค้าเฮาครับ บ้านสำโรงครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาสนับสนุนอยู่ครับ เดี๋ยวสิบอกไอ้นกมาเอาอยู่
จ้า
เมื่อวานข่อยหาจากกาฬสินธุ์ เอาจาก ข่อยออกไปสกลมา ที่แรกบ่ได้มาเส้นในมุกดาหาร บ่ได้มาเส้นในอุดรนะ ข่อยเข้าเส้นทางกาฬสินธุ์ดีแล้วบ่มีแหม นี่ครับ แคนตาลูปแม่ลักเฮาครับ
มีอยู่แถวใกล้ๆ นี่แหละค่ะ
ครับ กอละ 100 ครับ นี่ครับ 3 กิโล 100 ครับผม นี่บักแตงโมแม่ลักนี่ เปลือกบางนะครับ เปลือกบางแล้วก็หวานครับ ธรรมชาติครับ เปลือกบางครับ เพราะว่าย่าอยู่เนี่ยเราซื้อไปกินประจำนะครับ อันนี้ก็บักแตงไทย บักท่านครับ บักท่านสามรส ฝากมาสนับสนุนด้วยพี่น้องเด้อ ตลาดเช้าบ้านขาม ตอนนี้ก็ลูกค้าเฮาหรือว่าผู้สนับสนุนกำลังมาครับ เพราะมันใกล้ปีใหม่ มื้อนี้วันที่ 30 พี่น้อง วันที่ 30 ก่อนที่ฮอดวันที่ 31 มื้ออื่นก็มีการไปสังสรรค์กันครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สาธุ ทำบุญ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ ใกล้ปีใหม่หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
มาทำบุญนำครับ ทำบุญตักบาตรนำครับ มีท่านหลวงพ่อเฮาอยู่ประจำตลาด เพิ่นก็การเดินทางเพิ่นก็บ่สะดวก เพิ่นก็ได้มานั่งอยู่ตลาดครับ หลวงพ่ออยู่วัดประจำบ้านเฮาเนี่ยครับ นี่ครับแม่ค้าปุ๋ย ขนมครับ ทุกเช้าวันค่ำพี่น้อง อาหารสำเร็จก็มีเด้อครับ
ขายดีขนาด
ไป อาหารทะเล อาหารบกครับ สุกรครับ มีไส้ มีเนื้อก็มีครับ มีหลายอย่างครับ ให้เลือกครับ ตลาดเช้าครับ ช่วงนี้มันใกล้ปีใหม่ครับ มื้อนี้วันที่ 30 อาจจะมีสังสรรค์ แต่ว่ามื้ออื่นนี่ 31 นี่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องครับ พี่น้องเฮาส่วนหนึ่งก็จัดหาอาหารเตรียมไว้ครับ นี่อาจจะสังสรรค์กันไปส่วนหนึ่งพี่น้อง ครับ ตลาดเช้าเฮาอาจจะคึกคักจักหน่อยเช้านี้ครับ อยากไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับเด้อ ครับ ทางนี้ก็แซนด์วิชแม่นมครับ แม่สนมครับ นี่ครับ ทำเองกับมือครับ ทุกเช้าครับ สดๆเลย ทำเองกับมือครับ บ่ไกลครับ ก็สามารถสั่งเพิ่นได้เลยครับเด้อ ทางออนไลน์ ทางเฟซก็ได้ครับผม รับส่งฮอดบ้านครับ ราคาก็เป็นกันเองครับ บ่แพง แซ่บหอมอร่อยครับ กินแล้วก็สิติดใจครับ ทางนี้ก็ปิ้งไก่แม่สายเด้อครับเด้อ ครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับ ถุงละ 10 บาทก็มี 20 บาทก็มีครับ มีทอดปลา มีทอดไก่ มีลาบหมู หลายสิ่งหลายอย่างครับ ครับ นึ่งปลาก็มีพี่น้อง
ย่านดอก อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ย่านดอก อยู่ดีแต่ว่าบ่มีแฮงค่ะ เอา
ท่านนี้ก็นึ่งปลาแม่ลีเด้อครับเด้อ นึ่งปลาลวกผักครับ
มากินปีใหม่แล้วค่ะ
แจ่วบองพี่น้อง พี่น้อง แจ่วบอง จิ้มข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ลวกผักครับพี่น้อง
แจ่วแซ่บๆจ้า
แซ่บๆเลยครับ เฮ็ดใหม่ๆครับ นี่ฮ้อนๆอยู่ครับ ไอทวนๆอยู่พี่น้อง สิป่นปลาครับ ป่นปลาบ้านๆเนาะครับ 10 บาท 20 บาท 15 บาท 30 บาท ขายหมดพี่น้อง นี่ก็แจ่วบองนะครับเด้อ เป็นซุปดอกสังพี่น้อง
เคยกินบ่ติ
เคยกินบ่ ซุปดอกสัง
กินบ่ ซุปดอกสัง
แซ่บๆเด้อครับ ของแม่ลีทุกเช้าครับ สดๆ เฮ็ดกับมือครับ ครับ ฝากมาสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ซุปส้มผักครับ 10 บาท 20 บาท
ยอดซื้อเลขตัวใด
095 เออ 069 อันนี้ก็ส้มงัวแม่แลนะครับเด้อ สามห่อ 50 ครับ แซ่บๆครับ หอมๆครับ แถมครับ แถมบักพริกนำครับ แถมพริกบริการนำพี่น้อง
หลายแถมให้
แถมเลยครับ เฮ็ดมาใหม่ๆครับ ทุกเช้าครับ ครับ มาทางนี้กับบักถั่วบ้านๆนะครับเด้อบักฮุ่งบ้านๆปลูกเองกับมือครับแต่กับผักกาดดอกคือกันครับ เอาไปลวกไปต้มไปนึ่งกินกับป่นกับแจ่วกินกับลาบงัวลาบทอดซอยแซ่ได้ไหมครับพี่น้อง ตลาดเช้าบ้านขามครับมื้อนี้วันที่30ธันวา ช่วงนี้ก็ พี่น้องเขาก็มาบ่ทันหลายอาจจักหน่อยจักหน่อยอาจสิมาหลายครับสวยๆครับ
เจ้าผู้ใดเหมา
เกี่ยวร้านข่อยมาก
เป็นยังกินปลาแดก
ครับยอดกระเดาสวยๆงามๆครับเอาไปลวกไปต้มไปนึ่งครับ
ไม่ขึ้นรถแต่ค่อยออกจากตลาด
กินกับลาบกับก้อยก็ได้พี่น้อง
บ่หลับบ่นอนเจ็บ
มีทุกอย่างนะครับเด้อ
25 บาท
บ้านเฮา
ยังตาย
หลังจากเพิ่นพักผ่อนไปหลายมื้อครับบ่ได้มาขายเพิ่นกลับมาลงอีกครับ ตอนนี้พี่น้องเฮากำลังหลั่งไหลมาเด้อครับเด้อตลาดเช้าเฮา ของสดๆของบ้านๆพี่น้อง ฝากพี่น้องมาสนับสนุนนะครับเด้อ กล้วยหอมครับพี่น้อง หมกปลาปลาทูปลาพะโล้ ครับ 20 40ครับ หัวบัวด้วยครับเป็นหัวบัวเชื่อมหวานๆครับ หวานๆแซ่บๆครับ มาจากบึงสดๆเลยครับหัวบัวครับ
เบิ่งแน่ ได้ก็ยาย
เดี๋ยวมีออมหอยแกงหอยมกหน่อไม้หน่อมีด้วยครับเด้อครับ
ไล่สุดให้นะจ้า
ครับครับ
ขายเอาซิว
ปลาลาพีครับ
ทอดปลาแดก
แซ่บๆพี่น้องปลาลาพี
ทอดปลาแดกจ้าว่าเป็นปลาลาดพริก
กิน ปลาแดก แซ่บๆครับกินข้าวเหนียวห่อนๆมีบักพริกหน่วยพี่น้องโอ้แซ่บเลยนี่กินข้าวมันเป็นกองเลยพี่น้องนี่
ทอดปลาแดก
นี่ครับอาหารอีสานบ้านเฮาครับ
แปลก
แซ่บๆหอมๆครับตอนนี้ลูกค้าเพิ่นกำลัง
ๆให้เอาชิ้นน้อยๆมา
ต้องการอยู่ครับนี่ครับ
ตอนกลางคือตอนข้างตอนยัง
สดเลยครับ มันกรอบ หอมครับ ครบเครื่องครับเครื่องปรุงเพิ่นเพียบ
แซ่บแซ่บ
มาทางนี้ขนมเส้นนะครับเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮาครับครับ เส้นน้อยครับ
จ้า
เส้นน้อยนี่ใส่น้ำยาลงไปแล้วก็กินแซ่บกินอร่อยครับของ เหนียวๆครับนุ่มๆแม่ค้าบ้านๆเฮาครับใหม่ๆทุกเช้าครับพี่น้อง บักพริกกับใหม่ๆทุกเช้าครับบักเขือครับบ้านๆแต่ก็คะน้าเพิ่นคือกันครับ ลำใหญ่ๆกรอบๆพี่น้องใหม่ๆทุกสดๆทุกเช้า ใหม่ๆสดๆนะพี่น้องเด้อแต่ว่าแม่ค้าคนเก่าอยู่ครับ ของใหม่ๆทุกเช้าครับแม่ค้าคนเก่าอยู่ครับ ครับนี่ครับ นี่ครับ ปิ้งไก่ด้วยครับเด้อปิ้งไก่ปิ้งหมูปีกไก่ ครับ หัวจีไข่ครับ หัวจีไข่ครับ ตะไคร้ ขิง ข่าครับ
10 บาทค่ะ
10 บาทครับ 10 บาทไทเซ่เด้อพี่น้อง 10 บาทไทเซ่ มื้อนี้ใผอยากกินต้มไก่แกงไก่หยวกกล้วยก็มีมาพี่น้องเด้อ หยวกกล้วยสำเร็จครับ แซ่บเลยครับพี่น้อง หยวกกล้วยครับ
อยากขายจ้ะ อยากขาย
ครับ เดี๋ยวครับนี่ครับ ต้มไก่ใส่หยวกกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ สดๆ เลยครับ หน่อไม้ดองเพิ่นก็มีครับ หน่อไม้ส้มครับ เพิ่นเฮ็ดไว้กับมือเองนะครับ เฮ็ดไว้เองครับ เพิ่นบ่ได้รับมาครับ เฮ็ดสะอาดครับ สะอาดถูกหลักอนามัยครับ เอาไปแกงใส่ไก่ใส่ปลา ใส่ผักกะแยงครับ กะแซ่บครับพี่น้อง ตลาดเช้าบ้านขาม
เขียนดี ใส่มือขวาน่ะนะ